สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการถกไม่เถียงทางช่อง 7 ดำเนินรายการโดยคุณทินโชคกมลกิจซึ่งคำถามที่ทางพิธีกรได้สอบถามทนายตั้มมีดังนี้คำถามแรก ทนายตั้มต้องมั่นใจว่าจะชนะคดีถึงจะรับทำคดีใช่หรือไม่ ทนายตั้มตอบว่าก่อนที่ผมจะรับทำคดีอะไรก็แล้วแต่ ผมจะมีการตรวจสอบก่อน คดีลุงพลก็เช่นกันไม่ใช่เพราะเป็นลุงพลผมจึงรับทำผมได้ลงไปคุยกับลุงพลไปตรวจดูข้อมูลมั่นใจว่าไม่ใช่ฝีมือลุงพลจึงรับทำคดีคำถามถัดมา ทนายตั้มมีแบ็คดีจริงไหมทนายตั้มก็ตอบว่าแบ็คไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับมันเกี่ยวกับการที่ผมไปสืบเสาะหาข้อมูลมาผมถึงรับทำคดีนี้การเข้าถึงข้อมูลอื่นๆมันก็มีบ้างครับแค่รู้ว่าตำรวจรู้สึกอย่างไรกับคดีนี้แต่ไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลคดีผมทำคดีนี้คนเดียวมาโดยตลอด ถ้าผมมีแบ็คดีผมไม่โดนผบ.ตร.ฟ้องร้องกลับมาหรอกครับ คำถามถัดมา เดินเข้าออกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลยจริงไหมเสมือนมีโต๊ะทำงานที่นั่นทนายตั้มตอบว่า ถ้าเกิดผมจะไปสตช.ผมก็ต้องแลกบัตรเหมือนคนทั่วไปและมีธุระด้วย ไม่ใช่ว่านึกอยากจะเข้าไปผมก็เข้าไปได้เลย ผม จะไปมีโต๊ะทำงานที่นั่นได้อย่างไง คนที่คุณพูดถึงเขายังไม่มีสำนักงานของเขาเลยครับ ทุกวันนี้น่ะนอกจากลุงพลจะตกเป็นจำเลยของสังคมแล้วผมเองในฐานะทนายความของเขาก็ตกเป็นจำเลยของสังคมด้วยเช่นเดียวกันคำถามถัดมา ในสำนวนของตำรวจกังวลข้อไหนบ้างทนายตั้มตอบว่าไม่กังวลสักเรื่องเลยครับผม อยากให้เรื่องนี้ไปสู่ศาลไวๆด้วยซ้ำไม่ใช่แค่ลุงพลที่ตกเป็นจำเลยสังคมเท่านั้นทนายของลุงพลเองก็อยู่ในสถานะเดียวกันครับ คำถามถัดมา เคยเห็นสำนวนก่อนหรือเปล่าทนายตั้มตอบว่าผมไม่เคยเห็นสำนวนคดีมาก่อนเรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมาดูคดีด้วยตนเอง มันต้องเป็นความลับอยู่แล้วคนอย่างผมไม่มีสิทธิ์ไปรู้ได้อย่างแน่นอน จากที่ผมไปสืบเสาะข้อมูลมาจากสื่อหรืออะไรอื่นๆไอ้ที่มันไม่ใช่หลักฐานสำคัญที่จะสามารถเอาผิดได้เลย คำถามถัดมากังขากับการออกหมายจับหรือไม่ ทนายตั้มตอบว่าก่อนตำรวจจะออกหมายจับ ไม่ได้มั่นใจสำนวนตัวเองได้ไปปรึกษาหน่วยงานหนึ่งถึง2ครั้งว่าเรื่องนี้ออกหมายจับได้หรือเปล่าและเรื่องซินโคตรอน มันไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ของบุคคลได้ มันไม่ได้แม่นยำเหมือน DNA ทั่วโลกแทบไม่เคยใช้ถ้าใช้ในคดีลุงพลนั้นก็เหมือนกับว่าลุงพลเป็นหนูทดลอง คำถามถัดมา ทำไมถึงเชื่อว่าตำรวจไม่เป็นกลาง ทนายตั้มตอบว่า ผมดูจากทุกอย่างประกอบกัน ตั้งแต่การพยายามใช้วิธีออกหมายจับแล้วให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่บ้านลุงพลจำนวนมากทำให้ลุงพลดูเป็นผู้ร้ายแถมในบ้านเราน่ะใครที่โดนออกหมายจับชาวบ้านก็มองว่าเป็นผู้ร้ายทั้งๆที่ในอดีตน่ะผู้ที่ถูกออกหมายจับแต่ศาลก็ยกฟ้องการที่แม่น้องชมพู่ ยื่นคัดค้านการประกันตัวแม่น้องชมพู่เองก็บอกว่าตำรวจสั่งให้ทำ และตำรวจก็คัดค้าน ขึ้นมาจริงๆ ในฐานะทนายความผมก็มองว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเป็นกลางหรือเปล่าเขาเอ็นเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าเคสนี้ DNA ไม่ได้กล่าว ไปถึงลุงพล ก็ไปหาข้อมูลอะไรมาก็ให้มันโยงไปถึงลุงพล การที่ผู้ร้ายอุ้มน้องชมพู่ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเป็นลุงพลจริงๆน่ะ มันก็ต้องมี DNA ลุงพล ติดอยู่กับตัวน้องชมพู่บ้างจริงอยู่ที่ตำรวจไม่จำเป็นต้องออกมาเปิดเผยทั้งหมด ถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าลุงพลกระทำความผิดจริง ไม่เกิน1เดือนลุงพลโดนจับไปแล้วเคสนี้ตำรวจไม่เคยสงสัยเลยเหรอ ว่าทำไมไม่มีหลักฐานโยงถึงลุงพล ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มฟาดเดือดช่องอมรินทร์คุณพุทธอภิวรรณ ซึ่งช่วงหนึ่งนะครับของการสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์ทนายตั้มด้วยคำถามนี้ครับ คนต่อไปคุณพุทธ อมรินทร์ คุณก็ไปแซะเขาเหมือนกันใช่ไหม ทนายตั้มตอบว่าอันนี้ยอมรับครับผมมองว่ามันไม่ถูกต้อง คืออมรินทร์ไปสัมภาษณ์หมอพรทิพย์อย่างหนึ่งแต่ไปขึ้นหัวข้อข่าวอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนก็ทราบดีว่าช่องข่าวช่องนี้กับลุงพลเขาเหมือนไม้เบื่อไม้เมากันตอนแรกเขารักเขาชอบแต่ตอนหลังเหมือนเสนอข่าวในทางที่เป็นผลร้ายกับลุงพลโดยตลอด คำถามถัดมา เขานำเสนอสองมุมไม่ใช่หรือทนายตั้มตอบว่า คนดูเขามองออกครับ ว่าการนำเสนอ หัวข้อข่าวแบบนี้ใครจะโดนด่าและจะโน้มน้าวไปทางไหนคำถามถัดมาคุณติดเรื่องหัวข้อข่าวใช่ไหม ทนายตั้มก็ตอบว่าทั้งหัวข้อข่าวทั้งการนำเสนอทุกอย่าง คำถามถัดมา การพาดหัวข่าวอย่างศิระว่าไงนายกจวกเอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวสู้คดีที่สภาซะงั้น มันก็เป็นการพาดหัวข่าวใช่หรือไม่ ทนายตั้มก็ตอบว่ามันก็ใช่อย่างนี้คือการพาดหัวข่าวแบบนี้เข้าใจแต่คนส่วนมากเขามองตรงนี้แต่ไม่ได้อ่านเนื้อหาข่าว มันก็เกิดความโน้มน้าว โน้มเอียงได้ ทางใดทางหนึ่งแต่อย่างนี้มันเป็นเรื่องข้อเท็จจริง แต่ที่ผมโพสต์ไปใน Facebook แฟนเพจของผมน่ะมันไม่ตรงกับเนื้อหาข่าว คำถามถัดมายืนยันว่าไม่ได้อคติกับคุณพุทธะเพราะเขานำเสนอข่าวตรงไปตรงมาทำให้ลุงพลเสียผลประโยชน์ใช่หรือไม่ ทนายตั้มก็ตอบว่าก็ผมบอกว่าที่ผมโพสต์ไปน่ะเพราะไม่ตรงกับเนื้อหาข่าว เลยนะที่เขาขึ้นหัวเนื้อหามันคนละเรื่องกันเลยทำไมไม่เอาเนื้อหามาพาดหัวข่าวตรงนี้ คำถามถัดมาคุณกรรชัยก็ถามว่า กรรชัยไม่มีอะไรด้วยนะ ทนายตั้มก็ตอบว่าก็มีนิดนึงครับ แล้วก็หัวเราะ คำถามถัดมาทำไมจะสร้างบรรทัดฐานประเทศไทยใหม่เหรอที่เอาผู้ต้องหาคือลุงพลซึ่งเป็นลูกความของคุณไปร้องกับกมธ.ถ้าต่อไปคดีฆ่าคนตายคดีโน้นคดีนี้ทนายความเอะอะพาไปร้องกมธ.หมดเลยร้องผบ.หมดเลยทำไงล่ะ ทนายตั้มก็ตอบว่า คือจริงๆเรื่องนี้ผมไม่ได้ไปร้องในเนื้อคดีว่าลุงพลไม่ผิดเพราะเรื่องนี้ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาล ที่ผมไปร้องคือผมไปร้องการกระทำของเจ้าที่ตำรวจตำรวจทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องหน่วยงานไหนตรวจสอบได้ล่ะ ก็สภาผู้แทนราษฎรเพราะเขามีกรรมาธิการสามารถรับเรื่องร้องเรียนนี้ได้เพราะเรื่องนี้ ถ้าผมไปยื่นให้ตำรวจด้วยกัน มีการตรวจสอบผมก็คิดว่ามันคงไม่ได้อะไรหรอกครับ ต้องเป็นหน่วยงานภายนอกที่มีอำนาจในการเรียกคนเกี่ยวข้องมาตรวจสอบได้ผมว่ามันเป็นบรรทัดฐานในด้านที่ดี วันนี้คนก็รู้แล้วว่าถ้าได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐก็สามารถร้องท่านศิระได้หรือกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องได้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ความคืบหน้าล่าสุดนะครับทนายตั้มได้ไปออกรายการโหนกระแสพร้อมกับคุณศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐ ซึ่ง มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรนะครับ ในบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์ทนายตั้มคำถามจากคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามว่า ทนายหลายคนเขาบอกว่าเขามั่นใจว่าลุงพลเป็นผู้กระทำความผิดจริงๆเรื่องน้องชมพู่ทนายตั้มมองยังไงทนายตั้มตอบว่าก่อนทำคดีผมตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วทำให้ผมมั่นใจว่าลุงพลไม่น่าใช่ผู้กระทำความผิดผมบอกอีกครั้งเรื่องนี้ผมไม่ได้เงินฟรีตรวจสอบได้แม้แต่การเดินทางผมก็ไม่คิดสตังค์ค่าที่พักก็ไม่คิดตังค์คุณหนุ่มกรรชัยก็ถามว่าแล้วทำเพื่ออะไรทนายตั้มตอบว่าผมเห็นว่าลุงพลไม่ได้ทำความผิดไงครับผมไม่ได้อะไรและผมออกมาคนด่ากันทั้งประเทศเพราะคนไม่ชอบลุงพลผมทำออกมาแล้วจะได้อะไรล่ะครับ คำถามถัดมาทำไมมักมีปัญหากับผบ.บ่อยๆนะเกิดอะไรขึ้นทนายตั้มตอบว่าใครอยากมีปัญหากับผบ.ครับ คุณหนุ่มกรรชัยก็บอกว่าก็คุณไงทนายตั้มก็ตอบว่าคราวที่แล้วผมมีปัญหากับท่านจักรทิพย์ไปฟ้องแกเรื่องไบโอเมตริกตอนนี้เรื่องอยู่ปปช.หลังจากนั้นผมโดนหมายจับ2หมายโดนทั้งหมด6คดี คดียังคากำลังจะขึ้นศาล คำถามถัดมานี่ท่านใหม่อีกแล้วใช่ไหม ทนายตั้มก็ตอบว่า ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ว่าที่ผมทำในวันนี้ผมไม่ได้ทำเพื่อลุงพลแล้วผมอยากให้เป็นบรรทัดฐานของสังคมด้วย คำถามถัดมา พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาน่ะเหมือนกระแสตีกลับมีแต่คนเซฟผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทนายตั้มก็ตอบว่า ผมไม่ได้สนใจตรงนี้อยู่แล้วผมคาดไว้ก่อนแล้วว่าต้องออกมาเป็นแบบนี้เข้าใจว่าคนสงสารแม่น้องชมพู่คนเทไปทางแม่น้องชมพู่เพราะสงสารซึ่งต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดอยู่แล้วมันก็อนุมานได้ว่าผมอยู่กับลุงพลตอนนี้ก็ต้องโดนผมเตรียมใจไว้ก่อนอยู่แล้ว คำถามถัดมามีคนบอกทนายตั้มแบ็คดีใช่ไหม ทนายตั้มก็ตอบว่าเรื่องนี้แบ็คที่ไหนจะช่วยผมได้ ตอนผมโดนคดีก็ไม่มีแบ็คที่ไหนช่วยได้ผมโดนอักอักอยู่ตลอดเวลา ผมโดนคดีก็ต้องทำใจไปสู้ในกระบวนการศาลยุติธรรมเพราะผมเชื่อในศาลยุติธรรม